สวัสดี สวัสดี สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนทุกท่าน กลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่าย วันนี้ก็ยังคงอยู่กับนิยายวาย fiction ไบร์ทวิน เรื่อง กลิ่นฝน แต่งโดย ม่านบุรพา เดินทางมาถึง EP ที่ 9 บทที่ 10 เป็นที่เรียบร้อย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อใน EP ที่ 9 กันเลย EP ที่ 9 W Pass นาฬิกาปลุกเริ่มทำงานตามเวลาที่ผมตั้งเอาไว้ ทุกครั้งผมจะงองแงนิดหน่อยจนต้องกดเลื่อนมันไปอยู่หลายรอบ แต่วันนี้ต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะลูกค้าประจำคนสำคัญจะมารับกาแฟพร้อมกำลังใจ เมื่อถึงที่ร้านผมจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆจนพร้อม จัดนั่นเติมนี่สักครู่พี่กัดก็เข้ามา วันนี้มาเช้านั้นเนี่ย อยากตื่นเช้าบ้างนะครับพี่กัด หรือว่าตื่นมารอเจอใคร ผมส่ายหัว นั่นไงเดินมานู่นแล้ว พี่กัดพยักหน้าให้ผมหันไปมองทางใครบางคน ที่กำลังเดินตรงเข้ามา แหมวันนี้มาเช้าจังเลยนะหมอ ผมอยากตื่นเช้าบ้างนะครับ ตอบเหมือนกันเป๊ะ เขาขมวดคิ้วทำหน้าสงสัย ผมเองก็แอบตกใจเล็กน้อย และไม่คิดว่าคำตอบจากปากของเขาจะเหมือนกับของผมขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าพี่หมอจะมาก่อนเวลา ยังไม่ได้เตรียมกาแฟให้เลยครับ ไม่ต้องรีบครับ ผมรอได้ เขาขยับตัวนั่งลงบนเก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์ ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นเท้าคาง และจ้องมองผมอย่างสนใจ ขอโทษด้วยนะครับที่มาก่อนเวลา วินเลยไม่ทันได้เตรียมตัว เขาพูดขึ้นหลังจากรับแก้วกาแฟไปจากมือของผม ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่กลัวว่าพี่หมออาจจะต้องรีบไปทำงานหรือเปล่า กลัวจะไม่ทัน ผมแค่อยากมาหาวินเร็วหน่อย จะได้คุยกันนานขึ้นอีกนิด อย่างที่บอกครับ วันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหลังจากที่ได้คุยกับคุณ ผมส่งยิ้มให้เขาก่อนจะยื่นกระดาษสีเขียวแผ่นเล็กๆให้ เขารับไปก่อนจะเปิดดู กำลังใจของผมให้พี่หมอไงครับ เขายิ้มกว้างก่อนจะเก็บมันใส่ลงในกระเป๋าเสื้อ ขอบคุณมากๆ ผมจะรักษากำลังใจนี้ไว้อย่างดีเลยครับ ผมไม่รู้จะเขียนข้อความอะไรลงไป เพราะถ้าเขียนในกระดาษ A4 ก็อาจจะไม่พอ <laughs> ก็เลยคิดว่ารอยยิ้มจากผมน่าจะแทนคำพูดได้ดีที่สุด ผมชอบนะ เวลาที่ได้มองคุณยิ้ม รอยยิ้มของคุณเป็นกำลังใจให้ผมเสมอ ในทุกครั้งที่ได้เจอกัน แหมเดี๋ยวนี้จีบเก่งนะครับพี่หมอ เขาเขินจนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ผมคงต้องไปทำงานก่อน ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันตอน5 โมงเย็นนะ ได้เลยครับ ผมจะรอนะ เขาเดินออกจากร้านไปโดยท่าทีที่ดูมั่นใจกว่าตอนมา ผมทำงานไปเรื่อยๆ จนถึงเวลานัดหมาย พี่กัสกลับไปก่อนเหลือเพียงผมที่นั่งรอเขาอยู่ในร้าน เข็มนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ จนเลยเวลามากว่าครึ่งชั่วโมง ใจนึงก็อยากจะโทรไถ่ถาม เผื่อเขาอาจจะลืมที่นัดกันไว้ แต่อีกใจก็คิดว่าการงานของเขาอาจจะไม่ราบรื่นตามที่ควรจะเป็น พี่หมอ ผมกดรับโทรศัพท์โดยที่ไม่ได้ดูชื่อ
พี่หมออะไรของมึงนี่กูเอง
มิก
เออ นึกว่าลืมชื่อกูไปละ อะไรๆก็พี่หมอ รอโทรศัพท์เขาอยู่เหรอ
พอดีนัดกันไว้อ่ะ
เดี๋ยวนี้มีนัดกันจะไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกแค่ว่าจะพาไปกินข้าว
อ๋อ แล้วพี่เขายังไม่มาเหรอ
ยังเลยว่ะ นัดกันไว้5 โมง
นี่จะ6 โมงแล้ว พี่เขาไม่ได้ลืมมึงใช่ไหม
ไม่รู้ดิ แต่เขาบอกว่าวันนี้มีผ่าตัด
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะติดผ่าตัดยังไม่เสร็จ โอเคไหมเนี่ยมึง เสียงหงอยเชียว
โอเคดิ แค่เขาไม่ได้ลืมนัดก็พอแล้ว
ให้กูไปดูที่ห้องผ่าตัดให้ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูรอเขาที่ร้านเนี่ยแหละ
เอางี้ เดี๋ยวกูไปรอเป็นเพื่อน รอแป๊บ
ผมวางสายและนั่งรอไม่ถึง10 นาทีมิกก็เดินเข้ามานั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มึงโทรหาพี่เขายัง ไม่กล้าว่ะ กลัวเขายังทำงานไม่เสร็จ แล้วถ้าเขาลืมมึงอะ ผมคิดกูไม่สำคัญขนาดที่เขาจะลืมเลยเหรอวะ เฮ้ย กูพูดแซวเล่นเฉยๆ แม่งทำหน้าซะจริงจังเลย ไม่คิดมากดิ เขาชอบมึงขนาดนี้จะลืมได้ไง ก็แค่สงสัยนี่วะ กูถามจริงๆนะ มึงจะรับได้ไหม ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด ยังไง ก็ผิดนัดไง ผิดเวลา อาจจะเลยเวลานัดไปอีกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง หรือไปไหนด้วยกันแล้วอยู่ๆก็โดนโทรตาม มึงจะโอเคหรือเปล่า อีกครั้งที่ผมต้องคิดทบทวนตามคำพูดของมิก ไม่รู้เลยว่ะ ไม่รู้เลยจริงๆ ว่าจะรับได้ไหม แต่ตอนนี้กูก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร กูไม่ใช่คนที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย อย่างน้อยถ้าเขามีคำตอบให้กู กูก็พร้อมจะรับฟังและเข้าใจ ก็ดี ขอให้มึงเป็นแบบนี้ให้ได้ตลอดละกัน มึงพูดเหมือนมันแย่เลยว่ะ สถิติที่หมอโดนทิ้งส่วนใหญ่ก็เรื่องไม่มีเวลาให้แฟนเนี่ยแหละ ถ้าแฟนเข้าใจมันก็ดี แต่ถ้าเจอแฟนที่ไม่เข้าใจมันก็จบ อย่างที่กูเคยบอก มันคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้ บางครั้งงานที่ทำก็ต้องใช้เวลาที่ล่วงเลยออกไปจากที่ตั้งไว้ บางครั้งก็โดนโทรตามทั้งวัน แม้กระทั่งเวลาพัก
กูบอกให้มึงเผื่อใจไว้ มึงจะได้เตรียมใจกับสิ่งที่จะเกิด และก็อยากให้มึงเข้าใจพี่หมอเขาด้วย
ผมถอนหายใจ ยื่นแขนออกไปหนึ่งข้างก่อนจะฟุบหน้าลงกับโต๊ะ
เพื่อจะได้เอาไปตัดสินใจตอนที่เขาขอเป็นแฟนว่ามึงจะรับหรือจะปฏิเสธเขา
กูยังไม่เห็นวี่แววว่าเขาจะขอเลยว่ะ
มึงรีบเหรอ
ก็ไม่รีบ
ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันก่อนไม่ใช่หรือไง
มันก็ใช่ แต่แบบคบไปศึกษาไปก็ได้นี่หว่า
ก็มึงเองไม่ใช่เหรอที่เล่นตัว บอกให้เขาลองจีบดูก่อน เขาก็พยายามจีบมึงอยู่นี่ไง เป็นไงล่ะทีนี้ ต้องมานั่งรอนั่งลุ้นว่าเขาจะขอคบเมื่อไหร่
แต่ก็ดีเหมือนกัน เพราะตอนนี้กูเริ่มไม่ค่อยแน่ใจ บอกตามตรงว่าผมเริ่มสับสนและคิดหนักหลังจากฟังที่มิกพูด ผมก็เริ่มคิดว่าถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจะทำยังไง และจะทนให้ไหวอีกนานแค่ไหน ผมพร้อมที่จะรับฟังและพร้อมที่จะเข้าใจเขาจริง แต่ความรู้สึกผิดหวัง มันก็จะวนเวียนมาด้วยทุกครั้ง ผมจะรับมือกับมันได้ไหม ก็ยังไม่แน่ใจเลย
กูทำให้มึงเครียดกว่าเดิมป่ะเนี่ย
ไม่หรอก ก็มึงพูดความจริง
กูก็แค่ลองถามดูว่ามึงจะโอเคไหม เพราะที่ผ่านๆมา กูรู้ว่ามึงเป็นคนยังไง ติดแฟนขนาดไหน เวลาดูจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับมึงมาตลอด
ถ้าคบกันจริงก็คงคิดซะว่าต้องโตขึ้นต้องเข้าใจอะไรต่างๆให้มากขึ้น ยอมรับ ยอมรอ ยอมปรับตัวเพื่อเปลี่ยนแปลง
คิดได้แบบนั้นก็ดี กูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ผมถอนหายใจอีกรอบก่อนจะเปลี่ยนท่า มิกเล่าเรื่องสัพเพเหระที่เจอวันนี้ให้ผมฟัง แต่ผมก็จับใจความไม่ค่อยได้มากนัก รู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีสมาธิฟังสิ่งที่เพื่อนรักพูดสักเท่าไหร่
มึงโทรหาพี่เขาหน่อยเหอะ เผื่อเขาจะว่างรับโทรศัพท์ จะได้ถามไม่แน่ใจ
กูไม่อยากโทรว่ะ
โทรก็ไม่โทรจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ว่างจริงๆ หรือลืมนัดมึงไปแล้ว มัวแต่นั่งหน้าบูดอยู่ได้
ผมเหลือบมองนาฬิกาบนผนัง มันกำลังบอกเวลาอีก15 นาทีจะ1 ทุ่ม ผมจึงตัดสินใจชวนมิกกลับกันเถอะ
แล้วพี่หมอไบร์ทมึงอะ
เขาคงไม่มาแล้วว่ะ
รอมาขนาดนี้แล้ว รออีก15 นาทีไหม ถ้าทุ่มหนึ่งพี่เขายังไม่มา กูจะพามึงกลับเอง
ผมเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจว่าควรจะรอต่อไปดีหรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมก็รอมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว
นั่นไงนั่นไงมานู่นแล้ว
มิกชี้ให้ผมดูคนที่กำลังรีบวิ่งมาอย่างกระหืดกระหอบ
ถ้าอย่างนั้นกูไปแล้วนะ ดินเนอร์ให้มีความสุขล่ะ ทำหน้าตายิ้มแย้มหน่อย เดี๋ยวอาหารไม่ย่อยจะลำบากกูอีก
เออ ขอบใจมึงมากที่มานั่งรอเป็นเพื่อน มิกเดินออกไป พร้อมๆกับเขาที่เดินสวนเข้ามา สองคนนั้นทักทายกันเล็กน้อย ส่วนผมรวบกระเป๋า มาถือไว้ในมือเพื่อเตรียมตัว
ขอโทษนะวินที่ผมมาช้า
การผ่าตัดไม่ค่อยดีหรอกครับ เขาพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะฝืนยิ้มให้ผม เล่าให้ผมฟังได้นะ ตอนที่พี่ขับรถ เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นสั้นๆให้ผมฟังขณะที่กำลังขับรถพาผมไปที่ร้านอาหาร การผ่าตัดยากกว่าที่คิดไว้ มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นทำให้ต้องแก้ไข และใช้เวลานานมากกว่าเดิม ผมพยายามทำความเข้าใจและยอมรับกับสิ่งที่เขากำลังบอก
แย่จริงๆ แค่ครั้งแรก ผมก็ผิดนัดคุณขนาดนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่าวินจะเข้าใจและให้อภัยผมได้ไหม
ผมไม่ได้โกรธเลยครับพี่หมอ ผมเข้าใจแค่อธิบายให้ผมทราบ ผมก็พร้อมจะเข้าใจพี่เสมอ
ขอบคุณมากๆที่รอผมนะ
สังเกตเห็นความเหนื่อยล้าที่ปรากฏบนใบหน้า ก็ไม่กล้าที่จะโกรธ หรือทำให้เขาไม่สบายใจได้เลย แทนที่จะมอบอารมณ์ขุ่นมัวให้แก่กัน ผมตัดสินใจยิ้มให้กว้างมากขึ้น เพื่อมอบเป็นรางวัลให้เขาคงจะดีกว่า
หายเหนื่อยขึ้นมากเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จริงๆนะ ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
เมื่อถึงร้านอาหารเขาเดินนำผมไปนั่งลงบนโต๊ะมุมด้านในสุดเป็นโต๊ะที่ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านค่อนข้างเป็นส่วนตัว เราสั่งอาหารมา 3-4 เมนู ไม่นานนัก อาหารเหล่านั้นก็ถูกจัดเสิร์ฟทำไมถึงชวนผมมาทานข้าวล่ะครับ
อยากมีเวลาพูดคุยกันมากขึ้น
คุยโทรศัพท์ก็ได้นี่นา
มันไม่เห็นหน้านี่ครับ
วิดีโอคอลก็ได้นี่ครับ
จะบอกยังไงดี ผมรู้สึกว่าการมานั่งคุยกัน แบบนี้มันทำให้เรารู้จักกันมากกว่า น้ำเสียง แววตา และท่าทาง การคุยผ่านโทรศัพท์มันไม่สามารถสังเกตได้
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วครับ ผมก็ชอบนะ ได้นั่งทานข้าวแล้วมองหน้าพี่หมอไปด้วย อาหารอร่อยมากขึ้นเป็น10 เท่าเลย ผมพูดหยอกก่อนจะเริ่มต้นประโยคใหม่อีกครั้ง เรามาลองถามคำถามธรรมดาธรรมดาที่จะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นนิดนึงดีไหมครับ เขาพยักหน้าเห็นด้วย ผมเกิดวันอาทิตย์
วันเสาร์ครับ
ผมชอบสีเขียว
สีเขียวครับ
ชอบสีเดียวกันเลย เขายิ้มกว้าง ผมชอบวาดรูป อ๋อ เกือบลืมไปเลย ผมวาดมาฝากพี่ด้วย ผมหยิบกระดาษขนาดครึ่งแผ่น A4 ออกจากกระเป๋าและส่งยื่นให้เขา เป็นภาพเหมือนของเขาที่ผมตั้งใจวาดเอาไว้เมื่อคืน
คุณวาดรูปสวยจัง
ผมตั้งใจทำมากเลยนะ การวาดรูปเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเอามากๆ
ขอบคุณนะวิน ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลย
พี่หมอล่ะครับ เวลาว่างชอบทำอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็อ่านหนังสือครับ อ่านหมดทุกแบบ ทุกแนว
ผมเดาไม่ผิดเลยจริงๆ ว่าพี่คงหนีไม่พ้นหนังสือ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ผมเล่นดนตรีได้บ้าง พวกกีตาร์หรือเปียโน
ว้าว อยากมีโอกาสได้ฟังพี่หมอเล่นบ้างจัง
ได้สิครับ ที่ห้องผมมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งพอดี
นี่ชวนผมไปห้องอีกแล้วเหรอครับ
คือไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือ
<laughs> ผมล้อเล่นครับ ผมหัวเราะให้กับท่าทีลนลานของเขาที่กำลังพูดปฏิเสธผมอยู่ แต่พี่หมอเอากีตาร์มาเล่นที่ห้องผมได้นะ ผมไม่ว่าอะไร <laughs> เขาก้มหน้ายกมือขึ้นลูบท้ายทอยไปมาอย่างเคอะเขิน ผมถามอะไรพี่หมออีกดีนะ
คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผม สามารถถามได้เลยนะ
ผมอยากรู้จักพี่ให้มากกว่านี้ แต่คงต้องใช้เวลา การรู้จักกันและกัน แค่ถามคำถามโต้ตอบกันไปมาก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ พี่หมอคิดแบบนั้นไหมครับ
ครับ ผมเองก็อยากรู้จักคุณให้มากขึ้นเหมือนกัน บางครั้งก็อยากถามว่าคุณชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร แต่จะให้ถามตรงๆ คำตอบก็อาจจะกว้างเกินไป คนเรามีความชอบเป็นร้อย เป็นพันอย่าง ความไม่ชอบก็เหมือนกัน ถ้าจะให้คุณมานั่งตอบผมคงจำได้ไม่หมด ก็เลยคิดว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไป น่าจะจดจำได้ดีกว่า
ผมชอบพี่หมอ
ครับ
เขาดูตกใจเล็กน้อยกับสิ่งที่ผมพูดหนึ่งอย่างแล้วกับสิ่งที่ผมชอบ หวังว่าพี่หมอน่าจะจำได้ขึ้นใจนะครับ
ผมก็ชอบคุณนะ นี่ก็คือหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเหมือนกัน
แววตาแน่วนิ่งและจริงใจถูกถ่ายทอดส่งมาให้ผม ครั้งนี้เป็นฝ่ายผมที่ไม่สามารถทนสายตาที่เขาจ้องมาให้ไหว บางครั้งผมก็คาดเดาเขาได้ยาก บ่อยครั้ง เวลาที่เขาเขินอาย เขามักจะหลบสายตาหรือมีท่าทีบ่งบอกให้รู้ว่าเขาตั้งรับไม่ค่อยทัน แต่บางครั้งก็เป็นฝ่ายเขาซะเองที่รุกจนผมต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป บ่อยครั้งที่เขาดูเหมือนคนซื่อๆ ตามใครไม่ค่อยทัน แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ผมรู้สึกว่าเขาตามทันทุกครั้ง เพียงแต่ไม่แสดงออกมาให้เห็นเท่านั้นเอง เขามีอะไรให้น่าค้นหา และดึงดูดให้ผมเข้าไปค้นพบ ถ้าเราต่างฝ่ายต่างชอบกันขนาดนี้ ทำไมเราถึงไม่คบกันไปเลยล่ะครับ ผมแกล้งพูดออกไปเพื่อสังเกตท่าที แต่เขานิ่ง นิ่งเงียบจนผมรู้สึกไม่สบายใจ
จริงๆ ที่ชวนวินออกมาทานข้าววันนี้ ผมก็มีเรื่องอยากจะขอ ผมรู้ว่าสถานะมันไม่ได้สำคัญเท่าคำพูด หรือการกระทำที่มีให้กันเท่าไหร่ แต่สถานะก็มีความหมายในการยืนยันขอบเขตของคำพูด และการกระทำ
ผมเอียงหัวเล็กน้อยก่อนจะขมวดคิ้ว
ผมชอบคุณนะ ชอบมากซะจนรู้สึกว่าอยากมีคุณอยู่ข้างๆ ในทุกช่วงเวลาของผม
หมายความว่ายังไงครับ
แต่ถ้าจะทำแบบนั้นได้ มันก็คงมีแค่ทางเดียว
ครับ เป็นฝ่ายเขาบ้างที่หยิบกระดาษแผ่นเล็กที่ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อยื่นให้ผม ผมพลิกกระดาษสีขาวขึ้นเปิดอ่าน Please be my every day อีกครั้งที่ความรู้สึกราวกับสายฝนเบาบางค่อยๆสร้างความชุ่มฉ่ำในหัวใจ เขาเหมือนความเย็นชื้นที่ทำให้รู้สึกสดชื่นและสดใส ในขณะเดียวกันก็มีความอบอุ่นบางๆที่พอจะทำให้ไม่หนาวจนเกินไปความจริงแล้วผมคาดหวังว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสักวันเพียงแต่มันไม่ได้คาดคิดไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆ และเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดนี้บอกตามตรงว่าผมไม่ทันได้มีเวลาคิดทบทวนและตัดสินใจหากวันนี้ปฏิเสธออกไปก็ไม่รู้ว่าจะมีวันไหนอีกที่เขาจะถามซ้ำกลับมา
ถ้าวินยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะผมรอได้
เขาคงเห็นว่าผมนิ่งเงียบและคิดนานจนเกินไปจึงเป็นฝ่ายทักถามขึ้นถ้าอย่างนั้นผมรบกวนพี่หมอช่วยรอสัก
3 เดือนหรอครับ
เปล่าครับ3 2 1ตกลงครับ ขอคบแล้วห้ามขอเลิกนะเขายิ้มกว้างพร้อมกับพยักหน้าผมรู้สึกว่าอนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แต่อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเราไม่เลือกทำในปัจจุบันแล้วจะเกิดเรื่องราวในอนาคตขึ้นได้อย่างไรอย่างน้อยสิ่งที่เราเลือกในตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่า 1% แน่นอนผมไม่ได้ลืมคำเตือนที่มิกให้ลองคิดและนึกตามแต่ในเมื่อมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไร จะรับได้ไหมจะทนไหวหรือเปล่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราอยากรู้คำตอบ ก็ต้องเป็นฝ่ายศึกษาและค้นหาเอาเองและผมเลือกแล้วนี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ผมตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองว่าเขาจะใช่คนนั้นไหม จะใช่คนที่ผมจะให้อยู่เคียงข้าง ตลอดไปในชีวิตหรือเปล่าก็คงต้อง ลองหาคำตอบดู มันให้ความรู้สึกสบายใจ คือ writer บรรยายได้อบอุ่นมากๆเลยชอบมากๆและก็หากใครอยากรู้เรื่องก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับแต่ EP นี้ทั้งคู่ก็ได้เป็นแฟนกันแล้ว <laughs> EP หน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วไว้พบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย